นะครับ เดี๋ยวเชิญพี่ที่ตรงนี้ด้วยครับที่สาธารณสุขอำเภอพนมนะครับ วันนี้เราก็จะให้พี่นะครับเป็นคนกล่าวนะครับต้อนรับนักวิ่ง นะครับกล่าวต้อนรับนักวิ่ง นะครับตอนนี้แสงสว่างยังไม่พอครับน้องออยบอกว่าภาพมันจะไม่สวยนะครับถ้าปล่อยเร็ว นะครับเพราะภาพไม่ธรรมชาติสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ภาพมันจะเป็นแสงไม่ใช่แสงธรรมชาติเราต้องการภาพสวยๆให้ท่านเอาไปลงเฟซบุ๊ก ต้อนรับปี 2568 นะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากพี่ไก่นะครับ คุณ พี่ สันเพชรเรืองอารามนะครับ สาธารณสุขอำเภอพนมนะครับจะมาให้โอวาท นะครับเรื่องสุขภาพนะครับต้อนรับปีใหม่กัน นะครับเมื่อถึงเวลานะครับและท่านจะเป็นคนกดแต่นะครับกดแต่ลมปล่อยนะครับเพราะท่านก็จะเป็นเจ้าภาพงานหลักนะครับวิ่งช่วยเพื่อนครั้งที่2ครับของพช.พนม ประมาณกลางปีนะครับพี่นะครับประมาณกลางปีครับ เป็นงานใหญ่นะครับพช.พนมก็วิ่งเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยยากไร้นักเรียน LD และผู้ด้อยโอกาสนะครับภายในอำเภอพนม นะครับจัดครั้งแรกที่วิทยาลัยเกษตรนะครับก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้เงินที่ได้มาก็ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยยากไร้นักเรียนที่ไม่สมประกอบนะครับ ยอดเงินเราก็เหลือน้อยนะครับ เยี่ยมผู้ป่วยแต่ละครั้งก็ต้อง มีเงินไปให้นะครับทั้งคนป่วยและคนเฝ้า นะครับก็ต้องจัดครั้งที่2ครับเร็วๆนี้ครับคอยรับฟังข่าวนะครับ วันนี้พี่ก็อยู่ในฐานะแม่งานใหญ่นะครับสาธารณสุขอำเภอพนมนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับเรามีบูธรับสมัครของเดินวิ่งเพื่อการกุศลโรงเรียนบ้านเขานาในนะครับวันที่ 19 มกราคมครับต้อนรับปีใหม่ที่โรงเรียนบ้านเขานาในมารับสมัครในงานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยววิ่งเสร็จก็คอยสอบถามติดต่อดูครับ มีเสื้อตรงไซส์ก็สมัครรับเสื้อไปเลยครับไม่ตรงไซส์ก็ลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโรงงานแจ้งปิด 28 ถึงวันที่ 4 นะครับมันจะยาวนิดนึงนะครับ อย่างไรก็การกุศลนะครับรายการต่อไปนะครับในทีมงาน ฟ้าใสรันนิ่งคลับนะครับชมรมเพื่อนรักนักวิ่งพนมนะครับ วิ่งน้อยพักนานทานเยอะครับทีมงานพี่ป้างครับตากล้องฟรีเลน นะครับเราจะจัดวิ่งให้น้อยครับคือวิ่งน้องทรายวิ่งไม่เกิน fun run นะครับ fun run คือวิ่งน้อยครับแต่เราเน้นพักนานๆแล้วก็เน้นอาหารเยอะๆครับเราตามที่เราชอบนะครับคือเราชอบกิน อธิบายนักวิ่งมือใหม่นะครับ อธิบายนักวิ่งมือใหม่นะครับเส้นชัยของท่านนะครับเมื่อเท้าแตะพรมนะครับท่านเข้าเส้นชัยแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนเข้าเส้นชัยแล้วเพื่อนทำท่า action นะครับท่านไม่ต้องไปแซง นะครับบนพรมประมาณ 20 เมตรเป็นพื้นที่ให้ท่านได้ทำท่าอะไรก็ได้นะครับตากล้องเราพร้อมจะจับภาพให้ท่าน นะครับประกาศนะครับว่าเมื่อเท้าแตะพรมแล้วไม่แซงครับบนพรมมีพื้นที่กว้างแค่ 20 เซนติเมตร ถ้าแซงกันบนพรมจะมีการล้มเกิดขึ้นนะครับ แล้วมาฟ้องว่าพี่ป้างพี่ป้าง ลูกหนูมาแซงตรงนี้ทำไมยังไม่ติดถ้วยนะครับ เพราะว่าบนพรมไม่มีผลกับการแซงครับ เท้าถึงพรมถึงเส้นชัยนะครับทำความเข้าใจด้วยนะครับ อย่าดราม่ากันตรงนั้นนะครับ บนพื้นที่พรม 20 เมตรนะครับ เป็นพื้นที่ให้ท่านกระโดดตีลังกาทำอะไรก็ได้ครับ ช่างภาพเรารอกดชัตเตอร์ให้อยู่แล้ว ป้าย 10 อันดับในแต่ละรุ่นนะครับ จะเอาใครบ้างนะครับ ป้าย overall จะได้ใครนะครับ เดี๋ยวมีลุ้นนะครับถ้วย overall นี้จะสวยครับ และก็มีรางวัลพิเศษนะครับ ห้างเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับ เปิดให้ท่านชมสินค้าฟรี1วันนะครับ หลังจากเสร็จงานนี้นะครับ สตาร์ทตรงนี้ finish ตรงนี้นะครับ รับถ้วยรางวัลบนเวทีขณะนี้เวลา 6:01 นะครับ แสงสว่างยังไม่พอครับ ยังเป็นแสงจากไฟฟ้าอยู่นะครับ คือแสงสว่างตรงนี้มันยังไม่โอเคครับ เราวิ่ง fun run นะครับ ระยะทางแค่ 4.2 กิโลเมตรนะครับ 404 กิโลกับ 200 นะครับ วิ่งไป 2 กิโลกับ 100 เมตร วิ่งกลับ 2 กิโล 100 เมตรนะครับ เจ้าหน้าที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปดูแล้วครับ ยังมืดอยู่นะครับ ยังมืดอยู่นะครับ เจ้าของบ้านเขาก็ยังไม่ล่ำหมาทีครับ หมายังปล่อยอยู่ครับคุณแดงนะครับ ยังไม่ปลอดภัยทีนะครับยินดีต้อนรับนะครับท่านประธานกู้ภัยพนมตะขุนพนมครับท่านนพรัตน์นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผอ.เต้นนะครับผอ.โรงเรียนบ้านป่าตงนะครับ ดีนะครับ ไม่ท่วมนะครับ สามารถเดินทางมาได้ยินดีต้อนรับนะครับผู้ที่ตื่นทันครับ หลังจากดูหนังน้องเดี่ยวกันไปเมื่อคืนดึกทีเดียว
15 นาทีเลย 40คนนั้นเดียวไปหมดคน30หรอหมดคนเบื่อเลย
ไม่ปล่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เวลาปล่อยตัวนะครับ บนพื้นถนนจะไม่มีคนนะครับ ให้คนอยู่ในพื้นหญ้านะครับเพราะเดี๋ยวเด็กมันจะวิ่งมาแล้วมันแตกแล้วมันจะชนนะครับ พอชนแล้วมันจะล้มนะครับ เรามีการไลฟ์สดด้วยนะครับ จะรู้ว่าใครไปดักขาเด็กนะครับ ใครไปทำให้เด็กล้มนะครับ ต้องรับผิดชอบเรื่องการส่งโรงพยาบาลนะครับ ขอความกรุณานะครับ เวลาปล่อยตัวนะครับ บนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้พื้นที่เด็กกันเต็มที่เลยครับรุ่นไม่เกิน12 ปีชายหญิงนะครับเลนนี้นะครับ ปกตินะครับเราจะปล่อยเด็กไปก่อนนะครับแต่เนื่องจากงานนี้มีรางวัลโอเวอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเด็กมันเข้าก่อนแล้วมันจะ ปล่อยเด็กไปก่อนสัก2 นาทีวันนี้พี่เบน แล้วพอคนที่ไล่ไม่ทันแล้วมันมาว่าปล่อยเด็กไปก่อนมันไม่ยุติธรรม นะครับ ก็เลยปล่อยพร้อมกันครับแล้วเป็นการที่แพ้เด็กมันเป็นเรื่องที่น่าหวาดเสียวนะพี่ ครับเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยพร้อมกันนะครับ คือว่าช่างภาพก็รอจับน้องเหมียวนะรอจับคนแรกแต่คนแรกเป็นเด็กแบบเนี้ยคือว่า มันเกิดอะไรขึ้นครับงานนี้6:15 นนะครับ คือจ่าดอนนะครับจ่าดอนนะครับเจ้าหน้าที่เส้นทางนะครับแกมาเช็คทุกวันนะครับ แกมาเช็คทุกวัน งานนี้นะครับเราไม่สามารถวิ่ง4 กิโลเมตรกับ 204.2 ได้แล้วครับเพราะว่านักวิ่งครับเราล้นขึ้นมาอีก2 เมตรแล้วครับ ล้นมา2 เมตรแล้ว ตอนนี้จะไม่ได้4 กิโลกับ200 เมตรนะลูกลูกต้องไม่พ้นนั้นนะครับตอนนี้นะครับ ลุงแบ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ให้เป็นงานแรกนะครับให้เป็นงานแรกที่เป็นมาตรฐานทุกคนนะครับเราไม่เอาเชือกมากั้นนะครับไม่ตีเทปนะครับเพราะว่าเชื่อใจกันนะครับอยากให้ทุกคนชนะ ที่ 4.2 กิโลเมตรจริงๆครับเพราะเราใช้มอเตอร์ไซค์นะครับของจ่าดอนวิ่งครับจากจุดตรงนี้ไปนะครับถึงจุดกลับตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง ตอนนี้ป้าย เดี๋ยวคนที่อยู่หลังนะครับก็ วิ่งข้ามรั้วมาเลย เอาออกเลยลูกมันเดี๋ยวขอทางเอาออกก่อนครับ เอาออก แต่ตรงนี้ลูกเราต้องไม่พ้นป้าย พินิจตรงนี้นะลูกเราไม่พ้นนะครับขอความร่วมมือด้วยครับอยากให้ทุกคนวิ่ง 4.2 กิโลเมตรจริงๆครับชนะด้วยความสบายใจเวลงเฟซบุ๊กเพื่อจะได้ไม่บอกว่าเกินมาตั้ง1 เมตร นะครับคือเมตรหนึ่งก็มีผลนะครับ ตัวเล็กๆอันตรายนะลูกถ้ารู้ว่าตัวเล็กมากๆนะครับพ่อแม่ต้องรู้นะครับว่าลูกเราไม่สามารถวิ่ง4 กิโลเมตรด้วยความเร็วได้นะครับก็ให้อยู่หลังๆไว้ก่อนนะครับอย่าให้เขาเหยียบตั้งแต่100 เมตรแรกครับ ถ้าคนแรกล้มนะครับคนที่สองเหยียบแน่นอนครับ โดยเฉพาะรุ่น 12 ปีนะครับอย่าให้มีการบาดเจ็บนะครับพอบาดเจ็บแล้วจะทำให้การ ในสนามต่อไปไม่อยากที่จะไปวิ่งนะครับ เราอยากให้ลูกๆนะครับอยู่ในวงการวิ่งตั้งแต่อายุน้อยๆ ขณะนี้เวลา 6:06 น.ครับ เส้นทางต้องเคลียร์จริงๆนะครับน้องทรายนะครับหน้าศาลจะปล่อยเมื่อเคลียร์จริงๆครับตามที่คุยกันว่า65แต่ถ้ายังแสงสว่างไม่พอก็ยังปล่อยไม่ได้ครับ ความปลอดภัยไม่มาแล้วมันจะมั่วเลยครับ เพราะว่าคนที่เห็นด้วยกับการจัดก็มีครับคนที่ไม่เห็นด้วยก็มีถ้าไม่ปลอดภัยคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็จะมาว่ากูว่าแล้ว นะครับเราจึงต้องให้ปลอดภัยนะครับจึงจะปล่อย นะครับพอดีอาจารย์เบนแกก็ทำตามที่แกโซมาครับ เริ่ม6530นะครับออกกำลังกาย ดีแล้วครับพี่แดงให้อยู่กันนานๆวิ่งเสร็จเดี๋ยวเขาก็กลับอีกนะครับ ขอบคุณพี่แดงนะครับที่ไปประสานเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับให้เปิด24 ชั่วโมงครับคือนักวิ่งมาแล้วสามารถซื้อ อะไรกินก็ได้ นะครับไม่มีบารมีจริงๆเขาไม่เปิดให้ครับ นี่เปิดให้24 ชั่วโมงเลย นะครับ สำหรับงานนี้นะครับเราไม่มีสคริปต์ให้คนกล่าวเปิดงานนะครับเพราะว่ามันต้องอยู่ในใจอยู่แล้วครับกับการวิ่งนะครับกับการออกกำลังกายน้องเอ็นลงรุ่นไหนน้องเอ็น ฮะ ลงรุ่น60ขึ้นโกงอายุหรือเปล่านี่ โกงอายุแต่ลง60ขึ้นนี่น่าจะลงรุ่นไม่เกิน19นะครับวันนี้นะครับพ่อครัวจอมไลฟ์สดเวลากินนะครับก็มาอยู่กับเราด้วยนะครับ ปาโจนะครับ ลุงโจ้นะครับ นะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับพี่น้องที่น้ำท่วมทางมาไม่ได้หลายคนนะครับ ที่สมัครมาจากจังหวัดชุมพรนะครับ เพราะว่าการจราจรติดขัดไม่สามารถให้มาร่วมได้นะครับก็งานนี้ไม่ได้ร่วมครับร่วมงานหน้าแล้วกัน นะครับสมัครไว้แล้วเราส่งเสื้อไปให้ย้อนหลังได้ครับไม่มีปัญหา นะครับผมคุยกับ พี่แดงนะครับคนจัดนะครับ ว่าให้ทักทายเพื่อนสักนิดนะครับแกบอกแกพูดไม่เป็นครับแกพูดเป็นเฉพาะตอนขายของอย่างเดียว นะครับ ทีวีกี่นิ้วนะครับคอมพิวเตอร์แรมเท่าไหร่นี่แกพูดได้ครับมาพูดต้อนรับแกบอกว่าไม่พูดดีกว่านะครับ ถ้าต้องการฟังแกพูดก็ไปอุดหนุนที่นักกิจการไฟฟ้าได้นะครับขณะนี้เวลา 6:09 นนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับนักวิ่งนะครับก่อนที่จะออกจากจุดปล่อยตัวนะครับสำหรับเช้านี้นะครับท่านสาธารณสุขอำเภอพนมนะครับ คุณพี่สันเพชรเรืองอารามนะครับจะมาให้กำลังใจพวกเรานะครับในฐานะคนที่ต้องดูแลสุขภาพเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับก็เรียนนะครับนักวิ่งนะครับทุกท่านนะครับผมดร.สันเพชรเมืองรามครับสารอำเภอพนมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับตรงนี้ของ ชมรมนักวิ่งนะครับ ของอำเภอพนมนะครับตรงนี้ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็เป็นการวิ่งที่บอกมาจากที่สโลแกนนะครับตรงนี้ก็เป็นการต้อนรับนะครับในปี 2025 นะครับก็ทุกท่านนะครับก็ร่วมกันแล้วก็ได้เห็นกันอยู่บ่อยนะครับตรงนี้ซึ่งก็การวิ่งนะครับตรงนี้นอกจากที่ได้เห็นในวัย หนุ่มวัยนักเรียนแล้วนะครับก็ยังมีนักเรียนตัวเล็กๆนะครับตรงนี้ที่จะเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้นอกจากท่านนะครับได้ร่วมกันวิ่งแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ชวนนะครับบุคคลใกล้ชิดด้วยนะครับไม่ว่าในครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆครับตรงนี้ได้ร่วมกันนะครับได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเพราะว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพท่านก็คงจะทราบว่าในจุดตรงนี้เองเนี่ยเป็นการนะครับเริ่มต้นในการดูแลตัวเราเองนะครับจากนั้นนะครับถ้าเราได้ชวนคนอื่นด้วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะให้คนอื่นด้วยรักสุขภาพเพราะฉะนั้นนะครับอำเภอพนมนะครับเป็นการจัดอีกครั้งหนึ่งที่โดยทีมนะครับ ตรงนี้ของคุณจากคุณเดชนะครับก็ ทีมงานที่ร่วมกันนะครับแล้วก็ในทีมนี้ก็ยังได้ช่วยกันนะครับในการจัดวิ่งการกุศลให้กับไม่ว่าหน่วยงานต่างๆไม่ว่าโรงเรียนหรือว่าองค์กรต่างๆซึ่งก็ขออนุญาตที่จะเรียนทุกท่านได้ทราบว่าประมาณเดือนมิถุนายนนะครับก็ชาวอำเภอพนมเราเนี่ยก็จะวิ่งช่วยเพื่อนเป็นครั้งที่2ซึ่งก็จาก ประมาณ5ปีที่แล้วนะครับที่แล้วที่ได้ดำเนินการมาส่วนนี้นะครับก็ได้เงินทุนส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือดูแลชาวพนมชาวอำเภอพนมนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางซึ่งกิจกรรมเนี่ย นอกจากชาวอำเภอพนมได้ดูแลชาวอำเภอพนมด้วยกันแล้วนะครับทุกท่านนะครับจากอำเภอต่างๆจากพื้นที่ใกล้เคียงและจังหวัดต่างๆเนี่ยก็ยังได้มาช่วยสนับสนุนนะครับจุดตรงนี้ก็ในนามของทีมงานที่จัดนะครับในนี้โดยเฉพาะของคุณเดชนะครับแล้วก็ ทีมที่ช่วยๆกันนะครับตรงนี้นะครับก็ขอกราบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอทุกท่านนะครับได้ มีความสุขสนุกสนานกับการวิ่งในครั้งนี้ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวนะครับ ตอนวิ่งไปแล้วนะครับตอนกลับนะครับ ตอนกลับนะครับฝั่งขวามือของตนเองนะครับ พรมสีเขียวนะครับให้นักวิ่งหญิงเข้ามานะครับพรมสีเขียวฝั่งขวามือของตนเองฝั่งซ้ายมือนะครับพรมสีแดงสำหรับนักวิ่งชายนะครับอย่าหูอื้อนะครับอย่าหูอื้อเข้าผิดช่องนะครับแต่ผิดช่องเจ้าหน้าที่ของบัตรจะอยู่ไม่ได้อยู่ในเลนที่ท่านเข้าช่องเดี๋ยวจะ มันมีปัญหานะครับในการรับบัตรคล้องคอ เดี๋ยวนะครับปล่อยตัวนะครับเราจะใช้ใจลมนะครับใจลม มี คุณพี่สันเพชรนะครับ พี่แดงนะครับณัฐกิจนะครับแล้วก็ โจ้นะครับห้างทองชาติกมล ไม่ทราบว่ากดเป็นหรือเปล่าอย่าทดลองกดนะทดลองกดแล้วเด็กไปเลยครูจัดนะครับครูจัดบอกว่าเป็นกดเหมือนกันกดแบบนี้ไหมครับกดตู้มเด็กไปเลย ผมจะนับถอยหลังนะครับ ผมจะนับถอยหลังแล้วก็ฟังสัญญาณ นักวิ่งไม่วิ่งเลนนี้นะครับเลนนี้ไม่ให้แม้แต่คนเดียวนะครับเราให้เฉพาะในนี้เท่านั้น นะครับไม่วิ่งมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับจะไม่มีนักวิ่งผ่านตรงนี้นะครับน้องทรายและสดนะครับ แต่ไปจากเลนนี้แล้วมาเข้าเส้นชัยจะไม่มีถ้วยรางวัลให้นะครับ ห้ามหยุดกลวยครับ พร้อมไม่พร้อมครับ ขอเสียงหน่อย5 4 3 2 1ขอให้มีความสุขในการวิ่งครับ ขอให้ถึงเส้นชัยทุกคน ขอให้สุขภาพดีครับ ไม่ หลังจากขับออฟโรดเสร็จนะครับติดอันดับที่4นะครับวันนี้ก็มาวิ่งครับ ความหวังของหมู่บ้านนะครับน้องตู่ท่าแสงครับ ออกดับตัวได้เลยครับดับตัวให้เข้าตรงกลางได้เลยครับ ตัวตรงกลาง น้องออยเก็บนี่เลยน้อง ออย เก็บเซ็ตได้เลย นะครับเดี๋ยวให้เขาตั้งตัวใหม่ครับให้เขาตั้งตัวใหม่ ขอพื้นที่นะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับได้เตรียม ปูพรมนะครับดับ เส้นชัย